เรียนเล่นเล่าวันนี้ เราได้เดินทางมายังอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน กับนักเรียนโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เพื่อมาศึกษาแหล่งเรียนรู้โบราณสถานสำคัญในอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน บริเวณนี้มีความเป็นมาที่ยาวนาน และมีโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลาย ๆ แหล่ง ซึ่งเราได้นำไปสืบค้น และนำไปสู่การคิดเพื่อสืบสานภูมิปัญญาการจักสานในชุมชนของตำบลน้ำดิบ ซึ่งเราได้ไปสอบถามปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับการจักสาน
ภาษายองเพิ่นว่าตอกกุ่นเนี่ย
เออคือว่าเก็บขึ้นมา
แล้วเขาเรียกว่าตอกหยังภาษาไทยอะ
ใช้คำว่าทองแบบไอ้ตอกอ่อนตอกอ่อนแทน ตอก ตอกอ่อน
เออตอกนะขึ้นเครื่องตอกได้ตอกนั่นเข้ามา
ตอกตอกอันนี้จะอ่อนกว่าอันนี้
เอออ่อนอ่อนกว่าตอก
เออ
อันนี้เพิ่นว่าตอกสาน
ครับแล้วก็อันนี้คือแยะมากี่ปีหรือว่าแยะตั้งแต่ละอ่อนเลย
สานโป ก็ปโลเขาเกิดมาก็มีอย่างนี้นะ
อ๋อครับผม
แล้วก็
เออเร็ว
แต่ก่อนนี่ ตอนที่ปิ้นละอ่อนนี่ปห้าปหกนี่จางหมดแล้วนะนี่
อาศัยอาศัยนี่อาศัยนี่ อาศัยนี่
ปห้าปหกนี่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะต้องช่วยพ่อช่วยแม่สานอัน
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้เหรอครับก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับผมของการสานเข่งครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ ไปศึกษาเรียนรู้ด้วยซึ่งในส่วนของนี้ในส่วนของตอนนี้นั้นเราได้ เราได้ข้อมูลมาเพียบแล้วผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของภูมิปัญญาของชาวบ้านผมที่เราได้ศึกษาเองครับผม แล้วก็จะมีพวกของพิธีการในการทำพวกเครื่องจักสานต่างๆด้วยครับผมสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะผมก็คือ อย่างเอออย่างแรกเลยผมก็คือจะเป็นการ สานไม้ไผ่ผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ มีดนะครับผมนะของมีคมในการสานซึ่งแน่นอนว่ามันมีความอันตรายนั่นเองซึ่งในปัจจุบันเราก็มีเทคโนโลยีครับผมนะในการเข้ามาช่วยในการสานไม้ไผ่ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสมส่วนมากยิ่งขึ้นครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ สิ่งของครับผมที่เราใช้ในการทำก็อย่างเช่นพวกเฉลียวครับผมเฉลียวนี่เอาไว้ ตามความเชื่อของคนล้านนาโบราณครับผมเขาใช้ในการไล่ภูตผีปีศาจอันนี้คือเป็นในส่วนของข้อมูลที่ผมก็เพิ่งได้รู้มาเหมือนกันตะขาบนี่ก็คือ จะเป็นเสื้อของที่ใช้ในการ เรียกได้ว่าเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับวัสดุครับผม ก็วัตถุต่างๆที่เอามาใช้ทำเนาะแล้วก็สื่อถึงความปราณีตของคนโบราณด้วยครับผม ในส่วนของต่อมาก็จะเป็นดอกลิลลี่เจ้าดอกลิลลี่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วใช้ในการประดับตกแต่งครับผมจะเป็นการนำภูมิปัญญาของ คนโบราณเนาะนำมาแตกแขนงในแบบใหม่ๆทำให้เกิดเป็นของ ใหม่ๆที่ทำจากจักสานเกิดขึ้นเองครับผม
เราได้ลงไปในพื้นที่จริง ยังหมู่บ้านที่มีการจักสาน ซึ่งคนในพื้นที่เรียกว่า เข่ง เป็นภาชนะที่ใส่ของ เราได้ลงไปเรียนรู้ในการ เริ่มจักสาน การเตรียมไม้ไผ่ และกระบวนการทำเป็นตอกเพื่อนำมาขึ้นรูปเป็นเข่ง ซึ่งนักเรียนให้ความสนใจและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพร้อมๆกันครับ
ในเรียนให้สอนเข้าไป
เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนั้นใช้เครื่องจักรตอกแทนการสานด้วยมือ หรือการใช้มีดผ่าด้วยมือ ซึ่งสมัยก่อน เราจะนั่งทำด้วยมือเป็นส่วนใหญ่
จุดเริ่มต้นนะครับพวกเราได้พวกเราเห็นว่าครับการจักสานครับมัน สูญเริ่มจะสูญหายไปแล้วครับในสมัยก่อนตอนที่ผมเขาเด็กๆอะครับมันยังมีเยอะอยู่ครับซึ่งตอนนี้ครับมันมีน้อยลงมากครับซึ่งพวกเรา อยากที่แบบจะอนุรักษ์มันไว้ด้วยครับซึ่ง หมู่บ้านของพวกเราอะครับอยู่ในแพร่อยู่ในป่าอยู่แล้วนะครับมีไม้ไผ่กาอย่างการนักอยู่แล้วนะครับ พวกผมก็เลยอยากจะ นำมาใช้เป็นประโยชน์ครับพวกเราจึงทำเป็น เครื่องจักสานขึ้นมาครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกโครงงานนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าในหมู่บ้านของพวกเราครับมันมีไม้ไผ่เยอะครับหาได้ง่ายพวกเราจึงสามารถนำมาทำได้เลยครับไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรอย่างมากครับแล้วก็ สามารถนำมาสอนเพื่อนในโรงเรียนสอนเพื่อนใน หมู่บ้านอย่างนี้ได้เลยครับเพราะว่ามันมีวัสดุอุปกรณ์ที่เยอะอยู่แล้วครับซึ่งสามารถนำมาทำได้เลยพวกเราก็ จึงนำมาทำครับเพื่อต่อยอดเอาไว้ครับเพื่อบ่ให้มันหายไปครับเพราะว่าถ้ามันหายไปก่อนมันก็น่าเสียดายนะครับว่ามันอยู่กับเรามาเมินแล้วเนาะครับว่า มันอยู่มากับเราตั้งแต่สมัยทวดสมัยยายครับซึ่งมันถ้ามันหายไปก็มันก็ ดูยังไงอยู่นะครับว่าเปิ้นอุตส่าห์อนุรักษ์สืบทอดมาให้เราแล้วครับซึ่ง ผมเขาก็เลยอยากทำเอาไว้ครับเพื่อมันจะได้อยู่กับเราต่อเรื่อยๆครับซึ่งไปมันก็ได้ประโยชน์นักอยู่นะครับเช่นมันสามารถย่อยสลายได้ไม่ได้ทำให้แบบ เกิดมลพิษอย่างมากครับเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่นะครับมันสามารถย่อยสลายตามตามเวลาได้ไม่ใช่เหมือนแบบเข่งที่เป็นแบบพลาสติกเนี่ยครับซึ่งถ้าสมมติว่าเขาเอาไปทิ้งตามถนนอย่างนี้ก็มันก็เป็นขยะที่มันย่อยสลายมาได้เลยครับพวกผมจึงทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อ อนุรักษ์มันไว้ครับ
เราได้เดินทางไปยังหมู่บ้านห้วยอ้อ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ได้ลงไปยังพื้นที่บ้านป้าน้อย ซึ่งเป็นคนในชุมชนเพียงไม่กี่คนที่ยังยึดอาชีพการจักสาน ก็คือการสานเข่งขายให้กับตลาดในท้องถิ่น ป้าน้อยได้ให้ข้อมูลกับพวกเราว่าการจักสานในชุมชนของปัจจุบันนั้นเริ่มมีการสูญหาย และเริ่มที่จะไม่เป็นที่ถูกพูดถึง เนื่องจากคนในชุมชนมักไปทำอาชีพที่ได้รายได้เยอะกว่า และมีความมั่นคงกว่า ทำให้การจักสาน ลดลงเรื่อยๆจากอดีต พวกเราได้เรียนรู้การทำการจักสานเริ่มจากการเอาไม้ไผ่มาทำเป็นตอก และได้ให้ปราชญ์ชาวบ้านช่วยสอน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากปราชญ์ชาวบ้านและคนที่ชำนาญเรื่องการจักสานที่มารวมตัวกันบ้านป้าน้อยในวันนั้น เราได้รู้วิธีการที่ละเอียดในการทำ
ปัญหาของปัญหาและอุปสรรคนะครับ ปัญหาที่เราเจอคือการเตรียมตอกไม้ไผ่สีสุกครับ การจะตัดตอกไม้หักตอกไม้ไผ่สีสุก ซึ่งเราจะต้องไปหาบางพื้นที่ครับเพราะบางพื้นที่เขาเลิกปลูกครับ แล้วก็จะการจักตอกเสร็จแล้ว มันจะเกิดไม้ที่เราจักตอกเราจะเกิดอาการแข็งขึ้นครับ ซึ่งถ้าทำให้ไม้แข็งเราจะไม่สามารถนำมาทำให้อย่างเช่นขึ้นโครงเข่งครับ หรือแล้วก็อุปสรรคในการทำงานครับ คือเวลาเวลาการเดินทางครับ การเดินทางซึ่งเราต้องมาทำในเสาร์อาทิตย์เพราะว่าไอ้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเราต้องเตรียมสอบครับ แล้วก็การนำเสนอครับ การนำเสนอ ซึ่งเรามีเวลาไม่ถึงสองเดือน เราจะต้องเตรียมนำเสนอภายใน และต้องทำภายในเร็วๆนี้ครับ เราต้องทำทำภายในสองเดือนให้ทัน
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องนำมาคิดก็คือ เราจะนำความรู้ที่เราได้รับมาทำให้เกิดผลสำเร็จจริงๆได้อย่างไร เราจะต้องวางแผนเพื่อศึกษาเรียนรู้และเผยแผ่ไปให้คนอื่น ได้สืบสานภูมิปัญญาของการจักสานนี้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องนำมาวางแผนและทำให้เกิดผลสำเร็จขึ้นในอนาคต เราได้พยายามกันอยู่หลายครั้งในการทำความเข้าใจวิธีการจักสานและจุดเริ่มต้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก
การนำไปต่อยอดนะคะ ขยายองค์ความรู้ให้กับเพื่อนในโรงเรียน และขยาย องค์ความรู้ให้กับเพื่อนในห้องเรียน และเอาลง YouTube ค่ะ และประโยชน์ของมันเอา ประโยชน์ของมันคือ การทำตะกร้าไม้ไผ่ค่ะ เพื่อเอาไว้ประหยัดงบในบ้าน เช่นใส่ของและแทนพลาสติกค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านของเรามีไม้ไผ่เยอะมากค่ะ จึงเอาไม้ไผ่นี้มาทำเป็นการจักสานค่ะ
ทุกคนใช้เวลาสองวัน ในการเรียนรู้การขึ้นรูปเข่ง และการสานในรูปของถาดเข่ง เพื่อจะนำมาขึ้นโครงให้เป็นรูปทรง และใช้วิธีการสานแบบขัดแตะในการสลับ ให้เป็นรูปหกฉากหรือหกเหลี่ยม วิธีการนี้ นักเรียนได้ใช้เวลาในการเรียนรู้ ค่อนข้างจะบ่อยและ ใช้ความอดทนค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าเป็นวิธีการที่มีความละเอียดซับซ้อน และต้องใช้ความพยายามในการจดจำ เราได้ใช้เวลาไปกับการขึ้นรูปเข่ง และมีความคิดต่อยอดว่าการทำเข่งอย่างเดียวนั้นอาจเป็นการสืบสานภูมิปัญญาที่ไม่ครบหรือรอบด้าน อยากจะต้องมีการจักสานหรือทำอย่างอื่นเพิ่มนอกจากเข่ง โดยใช้วัสดุชิ้นเดียวกันนั่นก็คือตอกไม้ไผ่ ดังนั้นเมื่อนักเรียนได้มีความเข้าใจแล้ว จึงมาปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรให้มีผลผลิตนอกเหนือจากเข่งไม้ไผ่ และนั่นเป็นที่มาของการนำตอกมาจักสานเป็นรูปต่างๆ และนำมาจักสานเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันหลายๆอย่าง และก็จะเกิดขึ้นอีกในเวลาต่อมา ซึ่งสิ่งประดิษฐ์พวกนั้นได้นำมาสู่การค้นพบเครื่องจักสานที่ทำจากตอกไม้ไผ่อีกเป็นจำนวนมาก ทั้งเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี และการนำไปใช้ในชุมชนต่างพื้นที่ ให้แสดงเห็นถึงภูมิปัญญาของการจักสานที่มีมาแต่เดิมในชุมชนแห่งนี้ได้ และเพื่อไม่ให้ภูมิปัญญานี้สูญหายไป เราจึงนำไปศึกษาเรียนรู้และต่อยอดให้กับทุกๆคนที่มีความสนใจ รวมถึงพวกเราเองที่อยากจะนำภูมิปัญญาเหล่านี้ไปบอกต่อให้กับคนรุ่นหลังของเรา ให้เข้าใจถึงสิ่งที่ดีงามที่มีอยู่ในชุมชน ซึ่งพวกเราทุกคนนั้นส่วนใหญ่มองข้าม และให้ความสำคัญกับมันน้อยลงในปัจจุบัน
สิ่งที่ชอบที่สุดนะคะ วันที่ได้ลงพื้นที่ไปตอนที่ไปหมู่บ้านหนองมะขาวไปที่วัดหนองมะขาวรู้สึกว่าชอบมากตรงที่ว่าบรรยากาศมันร่มรื่น มันมีปลาว่ายน้ำอยู่ด้วย แล้วก็มันไม่ร้อนมากเพราะมันเป็นช่วงเย็นแล้วก็ได้กลับบ้านไวค่ะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านหนองมะขาว ส่วนสิ่งที่ยากที่สุดนะคะส่วนตัวคิดว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันยากไม่เหมือนกัน ถ้าในวันที่ไปบ้านเวียงหนองร่องไปไปลงพื้นที่ที่เวียงหนองร่องรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือ การถามให้ได้คำตอบที่มันตรงกับสิ่งที่เราอยากจะรู้ ส่วนการสานเข่งการวันที่เราลงไปหมู่บ้านห้วยอ้อไปสานเข่งรู้สึกว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการจำฐาน แล้วก็การจำหลาย ๆ อย่างให้ได้ แล้วก็การเก็บการรวบนี่ก็คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการที่เราไปสานเข่ง ส่วนการนำเสนอก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าอันนี้ยากสุด ๆ แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการทำแล้วก็กว่าจะ present ได้ก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะ รู้สึกว่าถ้าในสามอย่างนี้ให้เลือกสิ่งที่ยากที่สุดก็เป็นการนำเสนอ เพราะว่ามันยากกว่าสองอันที่กล่าวมา แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ชัยชนะมาค่ะ